ถามว่า DigitalBanking มันมาอุดช่องโหว่ของความล้าสมัยของแบงก์ยังไงใช่ไหม คือจริงๆเลยเนี่ยนะ อันนี้ ในทุกๆยุคทุกสมัยเนี่ย อันนี้ในความคิดของผมนะ คือจริงๆมันมีโอกาสของมันเสมอ โลกมันมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ แล้วมันก็จะมีโอกาสแล้วก็ pattern ใหม่ๆ ซึ่งถ้าคนที่มองเห็น pattern นั้นก่อนเนี่ย ก็จะเป็นคนที่ได้เปรียบ อันนี้ผมนึกย้อนไปสมัยที่ผมยังเด็กแล้วกันนะ ประมาณช่วงปี 1980 ส่วน1980 ถึงปี 1990 ในช่วง 10 ปีเนี่ย ตรงนี้จะเป็นยุคของนายทุน ใครมีทุนมาก ใครเป็นผู้ผลิต ใครมีที่ดิน ใครมี location สวยๆ พวกนี้โกยไปเลย ยังไงก็รวยทำไปนะ ในยุคนั้นเป็นยุคสมัยผมเด็กๆ คราวนี้เนี่ยพอประมาณช่วงปี 1990 จนถึงปี 2000 ยุคนั้นก็จะมี device ขึ้นมาใหม่บนโลกก็คือคอมพิวเตอร์ จะสังเกตว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยเข้ามาบทบาทพร้อมกับตัว Microsoft ตัวหนึ่งก็คือ Microsoft Office ซึ่งเป็นกลยุทธ์หรือเป็นการริเริ่มใหม่ของบิลเกตซึ่งทำให้บิลเกตเนี่ยตอนนี้ร่ำรวยไปเลยมหาศาลนะครับ อันนั้นเป็นช่วงยุคของปีพันนั้นนะ คราวนี้ พอปี 2000 จนถึงปี 2010 เนี่ย อันนี้มันเป็นโลกของอินเทอร์เน็ตละ จะเห็นว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันย่อโลกจากใหญ่ๆนะให้มันเล็ก ทำให้นักธุรกิจเบอร์ใหม่ทำให้คนที่มีความคิดใหม่ๆเนี่ยที่ไม่มีสิทธิ์ที่เขาจะไปสู้กับคนที่มีเงินทุนนาๆหรือคนที่มี location ดีๆเนี่ยให้มีโอกาสหน้าร้านของตัวเอง บริษัทของตัวเองหรือ Service Provider ต่างๆเนี่ยในโลกของอินเทอร์เน็ตหรือว่าโลกของไซเบอร์จะมีเว็บไซต์ขึ้นมาใหม่มากมาย และทำให้โลกเนี่ยมันแคบลง คราวนี้ปี 2010 จนถึง 2020 ที่ผ่านมาเนี่ย อันนี้ผมถือว่าเป็นยุคของแอปพลิเคชัน แอปพลิเคชันเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีทับซ้อนบนโลกอินเทอร์เน็ตอีกทีหนึ่ง การสร้างแอปพลิเคชันขึ้นมาอยู่ในโลกของอินเทอร์เน็ต ทำให้นวัตกรรมทุกอย่างเนี่ยสำเร็จได้ในแค่เพียงในบนมือถือเลยบนในนิ้วเดียว คราวนี้เนี่ยบนมือถือเนี่ยในยุคนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่คนที่ผลิต device อย่าง Apple หรืออย่าง Samsung หรืออย่าง Huawei พวกนี้ที่จะประสบความสำเร็จหรือว่าร่ำรวยไปนะ มันไม่ใช่แค่นั้น คนที่ผลิตแอปพลิเคชันพวกนั้นต่างหาก เราจะสังเกตว่าเมื่อกี้ผมพูดถึง Socialmedia ดังๆ ใช่ไหมอย่าง Facebook อย่าง Instagram WhatsApp จริงๆ เรายังมี WeChat ในประเทศจีนนะ จริงๆเนี่ย WeChat ตรงนี้แล้วก็ยังมีแอปพลิเคชันดังๆ ผมยกตัวอย่างอย่าง Uber Uber เนี่ยจะสังเกตว่าเขาเนี่ยกลุ่มตลาดทั่วโลกเลย นะเขาไม่มีแท็กซี่เป็นของตัวเอง ไม่มีอู่ซ่อมรถ ไม่มีคนขับนะแต่เขาโกยเงินนะปีหนึ่งนะในช่วงปี 19 ที่ผ่านมาเนี่ยเขาโกยได้ถึง 14.8 ล้าน US ดอลลาร์ ทำไม มันมากไปกว่าคนที่ขับแท็กซี่ตลอดทั้งปีแบบ non-stop อีกนะ จริงไหมคราวนี้ลองพูดอีกตัวหนึ่งอย่างอะไรเดีย อย่าง Booking.com ถ้า Booking.com เนี่ยจริงๆเนี่ยนะเขาไม่มีโรงแรม เขาไม่มี บริการรถเช่า เขาไม่มีบริการท่องเที่ยว แต่ Booking.com เนี่ย fund เงินเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยก็คือตกมา 4,500 ล้านบาท ซึ่งจริงๆมันมากไปกว่า เจ้าของโรงแรมจริงๆ ที่มีเจ้าของที่เป็นเจ้าของโรงแรมที่มันมีโรงแรมเป็น 10 10 แห่งอีกอะถูกไหมอันนี้คือความสำเร็จของแอปพลิเคชัน